สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวรถ Toyota Camry สองจุดสี่ V รถปี สองพันเจ็ด เกียร์ออโต้ รถใช้น้ำมันเบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊ส รถบ้านลำดับที่สอง เรือนไมล์ดิจิตอลเลขไมล์วิ่ง หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พัน กิโลเมตร เครื่องยนต์เบนซิน สองพันสี่ร้อย ซีซี อัตราเร่งดี เครื่องยนต์สมบูรณ์ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ระบบพุชสตาร์ท แอร์ดิจิตอล ภายในเบาะหนังแท้สีเบจเดิมโรงงาน เบาะปรับไฟฟ้า กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบ ภายในสวยสะอาดมาก มีแอร์หลังเย็นทั่วถึงทั้งคัน เจ้าของใช้รักษามาก รถสวยสภาพเดิม หาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอน ขอขายที่ราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เล่มเอกสารพร้อมโอน สนใจติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ หก สอง สาม ห้า แปด ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องรถสวยอันดับหนึ่งด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ